อ๋อ
สามคน
ปวดหัวแล้วก็ผิวคัน
อ้าวขออนุญาตลงไปเวียนทานทุกคนนะ
แล้วก็ เป็นหวัด
เอามา นี่ไปใส่บาตรสัก100ก็ดีนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจดให้คุณป้านะชวนใส่บาตรสัก100ชำระหนี้สงฆ์ก็ได้นะ
จดไว้นะอาจารย์
คอ
นี่ก็จดไว้
ดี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 
ปลาช่อน 9 ตัว
ไปเพิ่มอีกสัก100นะไปใส่บาตรอีกสัก100นะ
ก็ชอบคอแห้งด้วย
กินขมิ้นชันกับ แตงกวา ทุกคนเลย
อ๋อขมิ้น
กินได้หมด
ชันกับแตงกวา
แตงกวา พี่เป็นอะไรมา
ปวดตั้งแต่คอถึงปลาย
มาเดี๋ยวเคาะหลังให้มา
แล้วก็ปวดแขนปวดขา
มาเดี๋ยวเคาะเอาขวาน
ข้างหลัง
หลวงพ่อกลวยเคาะให้นะหันหลังมานะมา
หลัง
จ้ะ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  ขอให้เบาๆนะเอาที่มาหันหลังมา
ทำไหมคะ ไม่ทำใช่ไหม
เดี๋ยวทำพร้อมกันสองคน
ไม่เป็นไรเอาสบายๆอย่าไปกังวลดิ เอาเสกให้แล้วนี่เสกให้นะ
เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์มาทำให้ตรงนี้
เอา
ข้างนี้แหละ
จ้ะ ลุกเดินก่อนลุกเดินก่อนลุกเดินก่อนลุกเดินทุกคนเลยลุกเดินเลย
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอมา
ลุกไม่ไหว
เดี๋ยวหนูนั่งทำคนเดียวได้ไหม เดี๋ยวหนูนั่ง
ทุกครั้งลุกไหวตอนนี้ลุกไม่ไหว
เข้าไปเลยค่ะ
อ้าว0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ลงยัง
มันเบียด
ลงแล้วนะ ลงยังพี่หันหลังหน่อยอยากจะรู้ว่าลงยัง
ลงแล้ว
ลงไหมอ้าวคุณพี่ลงไหม
หัวเข่านั่นแหละ
ลงยัง
นิดหน่อย
มาตรงไหนจะให้ซ้ำอีกเดินมา จะให้ซ้ำตรงไหนเดินมา ตรงไหนพี่ชี้เลย ตรงนี้นะ
มันเบียดเจ็บเลยนั่งไม่ได้เลยเนี่ย
นะ เดินดูพี่เดินดูลงไหมเดินดูซ้ำตรงไหนพี่
ตรงนี้
มา
คืออะไร
เดินดูพี่ลงดูลงไหม พี่ซ้ำตรงไหนอีก
ซ้ำเปล่า ซ้ำไหม
ถ้าดีแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วมาซ้ำให้ หลัง
ปวดน่องด้วย
มา
เดี๋ยวล้มไปนะ
เป็นมาก
ทำเบาๆนะแรงๆไม่ได้นะลองเดินที่โล่งไหมพี่ ลงยัง
ดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้
มาซ้ำอีกหน่อยมา
ขา
แรงๆไม่ได้นะต้องทำเบาๆนะ
จ้ะ
เดินดูพี่เดินดูลงไหม
ดียัง
ดียังถ้าโล่งแล้วไม่เจ็บแล้วก็จบแล้วเนาะ
แต่ปลายขายังชาอยู่
มาอีกหน่อยนึง
ชา
เดินดูพี่ลงไหม ลงไหม ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูพี่ดีไหม
ดี
ถ้าดีแล้วดีแล้วนะ
พี่มาต่อนี้เลย มาต่อคนนี้ มาต่อคนนี้เลยเลย
อันนี้
เอาไม่เป็นไรพี่ก่อน
ได้ได้แล้วจ้ะ
ดียังลงยัง3 คนลงยัง
ดีแล้วดี
ดีแล้วอ่ะมาพี่คนนี้ต่อเร็ว
ไหล
จากตรงไหนนะ
ไม่ได้นะมันลุกไม่ขึ้น
โอเค ไปทำสักคนเหมือนกันนะคนเท่าไหร่นะ ทำสักคนละ100นะวัดไหนก็ได้นะ
เอ๊ะได้ตกใจ
เอาหายไวๆ เดี๋ยวดูชี้โล่งไหมพี่ โล่งไหมพี่เดี๋ยวดูเนาะ เอาดีแล้ว เดี๋ยวดูที่โล่งไหม ถ้าโล่งแล้วพอแล้ว จ้ะโชคดีนะเดินทางปลอดภัย
ไปต่อนี่
อ้าวกลับบ้านได้เลยเนาะเดี๋ยวทำให้คุณป้าอีกคนนึงเนาะ
คนไม่ได้เดินไม่ได้เลย
เอามา
เซตเด็กไปเลยค่ะเซตเด็กไปนั่งตรงนี้เลย
เดินไม่ได้เคยหกล้ม
เอาที่ฉันนะ
เซตเด็กไปนั่งตรงนู้นเลยค่ะ
หกล้มเมื่อขาหักแล้วก็แสบ
เขาลุก ล้ม
จ้ะ
เดินไม่ได้จะไม่ค่อยแข็งแรงเลย
มันไม่ลุกมา
ขอหายเจ้ากรรม
ดีแล้วดีแล้วให้พระท่านเสกให้เนาะ
แล้วคล้องกี่คนอ่ะ
นี่ถ้าพี่ๆคน เนี่ยที่สินแสจดให้อ่ะถ้าพี่ๆไปทำสักคนละ200ยิ่งดีเลยนะ นั่นน่ะไปทำวัดไหนก็ได้นะจดไปให้แล้วเนาะ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดน่ะคนละ200ยิ่งดีเลยทุกคนนะ ผมสื่อได้แค่นั้นนะลองทำดูเนาะ นี่หายแล้วนะ
มันมึนหัวแล้วก็
จ้ะเสกหมดแล้วเสกทั้งตัวแล้วคุณพี่คุณป้าลองเดินดูสิถอดออกนะ
เท้าก็เจ็บ
เดินไม่ค่อยไหวลองลุกได้ลอง
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ลุกอีกลองลุกอีกดิ
ไม่ต้องจับ เสกหมดแล้วไม่ต้องกลัว ลุกเลย นั่นแหละผมคอยช่วยอยู่
พี่ไปนั่งตรงนู้นเลยไปนั่งรอเลยค่ะ
ยืนตรงอย่างเดียวดี
ไหวไหม เดินไม่ค่อยไหว
ไปนั่งรอเลย
ยืนตรงอย่างเดียวยืนตรง
มาพร้อมกันไปนั่งเลยมาด้วยกันไหม
เดินไปข้างหน้าทีละนิดเดินไปทีละนิดดีไม่ต้องจับ
ไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเดินแป๊บซี่
แตะหลังอยู่ไม่ต้องกลัว
อ้าว
งง
เดินข้างหน้า
ซิ่ง
กันนะคนไหน
เห็นไหมเดินได้ละ
เอาไปเลย
อืม
อ้าวเดินเลย
คล้ายๆกัน
จำได้
คนต่างชาติแกจะเรียน
เอาไปทำคนละ 200นะอ้าวเสกก็แล้วไม่ต้องกลัวแล้วเดินไปข้างหน้าอ่ะพี่
เดินได้ลองเดินไม่ต้อง
เดินเลยนี่เห็นไหม
เท้าเลย เดินไปเรื่อยๆเข้าเดินไม่ค่อยไหว
ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะสบายแล้ว
แล้วเดินได้ไหม
เอาไม้เท้าไปบริจาคเลยนะเอาเดินไปเดินไปข้างหน้า
เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องทำให้เท้าช่วย
เอาไม้เท้าไปบริจาคเลยนะ
หันหลังเดินดิ
เอาหันหลังกลับลอยกลับมาทางผมมาทางผมหมุนมาทางผม
หันมา หันได้เดินดิ
นี่เห็นไหม
เคยล้มอายุ 84แล้ว
นี่ แข็งแรงมาเดินมาเดินไปข้างหน้า
เคยล้มแล้วก็เดินลำบากเลย เดินไม่ต้องจับไม้เท้า
เอาไม่ต้องทำอะไรแล้วกลับบ้านเลย
อาจารย์นั้นมีอะไรอยู่ใน
ไม่มีแล้วขับออกหมดแล้วนะจะเหลือเลยเนี่ยเจอทั้งหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูหลวงพ่อกลวยเนี่ยขับออกหมดเกลี้ยงแล้ว ไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านเที่ยวได้เลยไปท่องเที่ยวต่อเอาเดินทางปลอดภัยนะพี่นะกลับบ้านได้เลยเราช่วย